สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อท่านจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจสมรรถภาพหัวใจ ด้วยการเดินสายพาน อันเนื่องมาจากอาการเจ็บแน่นหน้าอก ท่านจะได้รับชมข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการเตรียมตัวตรวจ ซึ่งเมื่อท่านได้ชมวิดีทัศน์นี้ ท่านจะมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตนก่อนตรวจ ขณะตรวจ และหลังตรวจได้อย่างถูกต้อง เมื่อสิ้นสุดการชมวิดีทัศน์นี้ เราคาดหวังว่า ท่านจะได้ทราบขั้นตอนของการตรวจ และแนวทางในการปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเอง
การตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการเดินสายพาน เป็นวิธีการค้นหาภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อันเป็นผลจากเส้นเลือดแดงโคโรนารีที่ไปเลี้ยงหัวใจอุดตัน ซึ่งมีความแม่นยำและปลอดภัยสูง เรามีอายุรแพทย์โรคหัวใจ และทีมงานที่มีความชำนาญในการตรวจ และพร้อมบริการดูแลท่านตลอดการตรวจ เมื่อท่านได้รับใบนัดตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการเดินสายพาน ท่านควรปฏิบัติตนตามแพทย์และพยาบาลแนะนำคือ เตรียมใบนัดใบส่งตัว สวมเสื้อผ้าที่สะดวกในการวิ่ง นัดญาติ พี่น้อง ไปโรงพยาบาล และสังเกตอาการผิดปกติ เช่น เจ็บหน้าอก ใจสั่น ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบก่อนการตรวจ เพราะอาจต้องเลื่อนตรวจ ถ้าท่านมียาที่ต้องรับประทานเป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับการตรวจว่าสามารถรับประทานยาต่อเนื่อง หรือควรหยุดยาชนิดใดจำนวนกี่วัน แพทย์อาจให้ท่านไปรับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอดให้เรียบร้อยก่อนได้รับการตรวจ ท่านควรหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอในวันนัดตรวจ ควรงดการออกกำลังกายก่อนการตรวจในวันนั้น ควรงดสูบบุหรี่อย่างน้อย 7 วันก่อนตรวจ งดดื่มสุราอย่างน้อย 1 วันก่อนเวลาตรวจ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ 1 วันก่อนตรวจ งดน้ำและอาหารอย่างน้อย 2 ชั่วโมงก่อนการตรวจ ให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่ายในมื้อก่อนการตรวจ ควรมาพบแพทย์ให้ตรงเวลานัด ควรเผื่อเวลาในการเตรียมตัวและระยะเวลาในการตรวจประมาณ 30 นาที ควรนำยาติดตัวมาพร้อมญาติที่สามารถตัดสินใจและช่วยเหลือท่านได้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นท่านจะรู้สึกว่าอากาศภายในห้องตรวจเย็นเล็กน้อย ขอให้ท่านนั่งพักสักครู่ เพื่อรอตรวจวัดสัญญาณชีพ เจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจ จะติดอุปกรณ์บนตัวท่าน ขอให้ท่านทำใจให้ผ่อนคลาย ให้สบาย อย่าวิตกกังวลนะคะ
ในห้องตรวจนี้ ท่านจะพบกับพยาบาล ซึ่งจะซักถามข้อมูล อาการปัจจุบัน ชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิต และจับชีพจร ลงบันทึกข้อมูลของท่านในแฟ้มประวัติ และคอยให้คำแนะนำแก่ท่าน
พยาบาลจะแจ้งให้ท่านและญาติทราบวัตถุประสงค์ และโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนก่อนลงนามยินยอมให้แพทย์ตรวจ ซึ่งท่านต้องอนุญาตให้แพทย์ทำการตรวจด้วย ควรสวมเสื้อผ้าที่ใส่สบายและเหมาะกับการออกกำลังกาย สามารถเดินหรือวิ่งได้คล่องตัวโดยไม่หลุด อาจสวมชุดที่ทางโรงพยาบาลจัดให้ สามารถเดินเท้าเปล่าหรือสวมถุงเท้าหนาได้เจ้าหน้าที่พยาบาลจะบันทึกข้อมูลของท่านลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของเครื่องตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการเดินสายพาน เจ้าหน้าที่จะจัดให้ท่านนั่งเก้าอี้ เช็ดผิวหนังบริเวณทรวงอกด้วยแอลกอฮอล์ ท่านจะรู้สึกเย็นชั่วครู่ และอาจรู้สึกเหนอะหนะบริเวณผนังทรวงอก ขณะติดแผ่นขั้วสัญญาณไฟฟ้าจำนวน 10 จุดเพื่อเฝ้าดูการทำงานของหัวใจ และอัตราการเต้นของหัวใจ พร้อมทั้งพันสายวัดเครื่องวัดความดันโลหิตที่ต้นแขนขวาของท่าน
เจ้าหน้าที่พยาบาลจะติดเครื่องวัดความดันโลหิต และตรวจชีพจรอัตโนมัติ ให้คำแนะนำและสาธิตวิธีการเดินบนสายพาน โดยจะใช้เวลาประมาณ 15 วินาที
เมื่อเริ่มทำการตรวจ แพทย์จะกดให้เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติท่านั่งก่อน เมื่อผลตรวจแสดงบนจอมอนิเตอร์ จากนั้นขอให้ท่านยืนบนสายพาน เพื่อวัดความดันโลหิตท่ายืน และเตรียมตรวจโดยวางมือสองข้าง แตะหรือจับบริเวณเสาโครงเหล็ก ด้านหน้าหรือด้านข้างของลู่วิ่ง เพื่อประคองตัวท่านขณะเดินหรือวิ่ง เจ้าหน้าที่พยาบาลจะช่วยจัดตำแหน่งท่าเดินหรือวิ่งที่เหมาะสม ช่วงแรกจะเริ่มออกกำลังกายอย่างช้าๆก่อน จากนั้นจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆ ตามโปรแกรมที่เหมาะสมที่แพทย์โรคหัวใจกำหนดไว้ เมื่อท่านจับจังหวะเท้าได้ ให้ท่านเงยหน้ามองไปด้านหน้า เพื่อป้องกันอาการตาลายค่ะ
ขณะทำการทดสอบ เครื่องจะบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิต ทั้งระหว่างการตรวจและหลังการตรวจโดยแพทย์ หรือพยาบาล จะติดตามดูการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และความดันโลหิตจากหน้าจอเครื่องตรวจตลอดเวลา
ท่านจะรู้สึกเหนื่อย ปวดเมื่อยขา น่อง และเข่าขณะวิ่ง เนื่องจากสายพาน เพิ่มความเร็วหรือความลาดชัน เจ็บแขนขวาเล็กน้อย จากการบีบรัดของเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ อย่าตกใจกลัว กดปุ่มฉุกเฉิน หรือกระโดดลงจากลู่วิ่งสายพานเด็ดขาด เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ให้ท่านผ่อนลมหายใจเข้าออก ยาวๆ ลึกๆ แต่ถ้าท่านมีความรู้สึกผิดปกติ เช่น มึนงง ปวด หรือเวียนศีรษะ หน้ามืด จะเป็นลม รู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติ หายใจไม่ออก อึดอัด เจ็บแน่นบริเวณหน้าอก แขน ไหล่ซ้าย หลัง คอ หรือขากรรไกร เป็นตะคริวที่ขา ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบทันที เพื่อหยุดเครื่องตรวจ และคุณจะต้องเดินต่อไปอีก1 นาทีก่อนที่สายพานจะหยุดลง
เมื่อท่านเดินครบตามเป้าหมาย หรือมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น เดินไม่ไหว แพทย์จะหยุดเครื่องตรวจทันที ให้ท่านก้าวเดินตามเครื่องอย่างช้าๆ จนสายพานหยุด จึงก้าวลงจากสายพาน มานั่งพักที่เก้าอี้ ผ่อนลมหายใจเข้าออกลึกๆ และผ่อนคลาย
ขณะนั่งพักหลังการตรวจ ถ้าท่านมีความรู้สึก หรืออาการผิดปกติ ก็ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบเช่นกันค่ะ เพราะแพทย์อาจจะต้องให้ยาอมใต้ลิ้น เพื่อขยายหลอดเลือดหัวใจ ให้ท่านผ่อนลมหายใจเข้าออกลึกๆ ซึ่งแพทย์หรือพยาบาลยังคงเฝ้าดูอาการของท่านตลอดเวลา
เมื่อท่านอาการดีขึ้นเป็นปกติประมาณ 5-15 นาที พยาบาลจะทำการถอดอุปกรณ์การตรวจ และแพทย์จะพิมพ์ผลการตรวจวินิจฉัยโรคเป็นอันเสร็จสิ้นการตรวจ ท่านสามารถเปลี่ยนชุดได้
อายุรแพทย์โรคหัวใจจะพูดคุยแจ้งผลการตรวจกับท่านและแนวทางการรักษา ให้ท่านรับผลการตรวจและใบสั่งยา หรือใบนัดตรวจครั้งต่อไป หรือใบทำเรื่องส่งตัวกลับบ้านได้ ข้อปฏิบัติหลังการตรวจ ท่านสามารถรับประทานอาหารอ่อนย่อยง่ายมื้อต่อไปได้ ควรสอบถามแพทย์เกี่ยวกับยาที่งดไปก่อนการตรวจ ว่าสามารถรับประทานต่อเลยได้หรือไม่ ถ้าได้ให้ท่านรับประทานต่อทันที ให้งดอาบน้ำ4 ชั่วโมงภายหลังการตรวจ หลังการตรวจวันนี้ควรงดออกกำลังกาย1 วันเพราะถือว่าได้ออกกำลังกายมากที่สุดแล้ว แพทย์จะบอกถึงผลการตรวจและให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไป จึงควรมารักษาตามแพทย์นัดอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือด เช่น งดสูบบุหรี่ สุรา อาหารรสเค็ม อาหารที่มีรสหวานจัด และไขมันสูง ควรผ่อนคลายความเครียด รับประทานยาตามแพทย์สั่ง สังเกตอาการผิดปกติให้มาพบแพทย์
หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตรวจรักษา หรือต้องการเลื่อนนัดตรวจ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช อาคารอุบัติเหตุชั้น 3 ห้อง 308 หรือโทรศัพท์ 035 521 555 ต่อ 7314 7315 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16 น.ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านมีความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตัวก่อนตรวจ ขณะตรวจ และหลังตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง ไม่วิตกกังวลต่อความเจ็บป่วย หรือโรคที่เป็นอยู่มากเกินไป พยายามทำจิตใจให้สบาย ท่านจะได้รับผลดี เกิดความรวดเร็วในการตรวจวินิจฉัยโรค ภายหลังการตรวจ ท่านสามารถเข้ารับการตรวจรักษาต่อ หรือกลับไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ สามารถดำรงชีวิตอยู่กับครอบครัวและสังคมได้อย่างปกติสุขตลอดไป สวัสดีค่ะ